ก่อนที่เราจะเข้าสู่ social marketing นะคะว่า social marketing มีอะไรบ้างนะคะ online marketing มีอะไรบ้างนะคะ นารีขอแนะนำตัวเองก่อนค่ะนารีณัฐนารีนะคะประสบการณ์งานขายฝ่ายการตลาดนะคะในด้านสินค้าอุตสาหกรรม 18 ปีค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านการตลาดออนไลน์นะคะ 5 ปีค่ะ และมีความเชี่ยวชาญในการตัดต่อรูปภาพสื่อโฆษณาต่างๆ ผ่าน PicsArt และ Canva นะคะ มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านการตัดต่อวิดีโอในส่วนของ KineMaster ค่ะ ค่ะ เรามาเข้าสู่นะคะ online marketing นะคะ จะแยกออกมานะคะ คือมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ Search Marketing Search Marketing ก็อยู่ในส่วนของ Google นะคะ เขาเรียกว่า Search Marketing นะคะ เว็บนะคะ Web Marketing ก็คือในส่วนของการที่เราทำการตลาดผ่านเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ Email Marketing ก็คือทำการตลาดผ่านช่องทางอีเมลนั่นเอง และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Social Marketing คือช่องทางที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะคะว่า Social Marketing เนี่ยคือการทำการตลาดออนไลน์ผ่านช่องทางไหนบ้างนะคะ ก็คือเริ่มเลยนะคะ ถ้าเราเปิดร้านเปิด ทุกอย่างที่อยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเราต้องมี Facebook Page เป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ เมื่อเรามีแล้วเราต้องตกแต่งร้านของเรานะคะ หรือ เหมือนบริษัทของเรานะคะ ในส่วนของภาคในส่วนของโซเชียลนะคะ คือเรามีบริษัทอยู่ในกลุ่มของเว็บไซต์แล้วก็ตาม หรือในส่วนของออฟไลน์แล้วก็ตาม แต่เมื่อคุณมาอยู่บนโซเชียลมีเดียคุณก็ต้อง เปิดร้านบน Facebook Page นะคะ บนนะคะ คุณก็เปิด Facebook Page แล้วก็คุณก็เปิดบริษัทบน Facebook Page ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง และสำคัญต่อมาก็คือ Facebook กับ Instagram เนี่ยจะเชื่อมโยงกันนะคะ ก็คือถ้าเราเปิดเพจแล้วนะคะ ก็ จ้ำนะคะ เชื่อมโยงระหว่าง Facebook กับ Instagram ได้เลยนะคะ โดยทุกครั้งที่เราแชร์เราก็สามารถแชร์ได้ทีเดียว โพสต์ได้ทีเดียวก็ 2 ช่องทางได้เลยนะคะ โดยกลุ่มลูกค้า 2 กลุ่มเนี่ยคือคนละกลุ่มกันแน่นอนนะคะ ต่างกันตรงไหนอาจจะต่างที่ความสนใจช่วงอายุวัยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาสนใจนะคะ เพราะพฤติกรรมแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะ พฤติกรรมของ ต้องบอกกลุ่มเป้าหมายของเราแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ LINE เนี่ย จะมีเครื่องมือมากนะคะ ก็เริ่มต้นของเรามีแน่ๆคือ LINE นะคะ ส่วนตัวนะคะ แล้วเราก็มารู้จักกับ LINE Official Account อีกนะคะ ซึ่งเป็นบัญชีในส่วนของการทำธุรกิจ ซึ่งดีต่อการทำธุรกิจนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ คือทำ CRM Customer Relationship Management นะคะ คือสามารถ control และรู้ความต้องการของกลุ่มลูกค้าได้ดีนะคะ แล้วทำการตลาดได้ดี ทำแคมเปญได้ดี สร้างการรับรู้ต่างๆ ถ้าคุณต้องการนะคะ เติบโตบน LINE คุณต้องทำ LINE Official Account ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ มันถึงไล่ step มาในส่วนของ LINE Shopping นะคะ แล้วก็แยกออกมาในส่วนของ LINE Ad Platform ซึ่งมีการยิง ad ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คือในช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะ แล้ว YouTube ก็คือพฤติกรรมของการดูนะคะ แล้วแต่ว่าคนจะสนใจเรื่องอะไร ถ้าเราเป็นกลุ่มคนที่ต้องการนะคะ ชอบสร้างมีเดียนะคะในส่วนของการแบ่งปันในส่วนของวิดีโอนะคะ ก็คือช่องทาง YouTube เนี่ย ได้เลยดีมาก และเราจะเติบโตในแบบที่เราเป็นอ่ะ มันสามารถทำได้หลายอย่างมากนะคะ ในส่วนลึกๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอยาวๆนะคะ ส่วน TikTok นะคะ มาแรงที่สุดในปีนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปสั้นนะคะ ที่กลุ่มคนสนใจมากนะคะ สร้างความเฮฮา แล้ว TikTok เนี่ยเขาจะขยันทำแบบประมาณว่า talent ต่างๆนะคะ ให้คนเข้ามีส่วนร่วมนะคะ จัดกิจกรรมเขายังไงอ่ะ ก็เหมือน ถ้ามีอะไร ที่แต่งตัวแปลกๆนะคะ ร้องเพลงสไตล์นี้หรือทำเอฟเฟกต์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ทำแคมเปญแบบประมาณว่าให้คนมีกิจกรรมร่วมนะคะ ให้คนสนุกไปกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นนะคะ โดยคลิปสร้างเป็นคลิปสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เสริมขึ้นมาต่างๆนานานะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือกลุ่มช่วงอายุวัยของคนเล่น TikTok อ่ะ ก็จะเป็นช่วงวัยที่เป็นวัยรุ่นหรือกลุ่มคนที่แบบสนุกสนุกเนาะ มันก็อีกกลุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าคุณต้องการเติบโตบนออนไลน์นะคะ คุณต้องมีนะคะ การทำการตลาดทุกช่องทาง ถ้าคุณสามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าเริ่มล่ะ เริ่มตรงไหนก่อนนะคะ ให้แนะนำให้เริ่มตรง Facebook ก่อนนะคะ Facebook Instagram ก่อน แล้วพอเราทำแล้วมันโอเคแล้วใน step หนึ่งค่อยเริ่มมาต่อในส่วนของ TikTok นะคะ YouTube เนี่ยเป็นอันดับสุดท้ายก็ได้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรมากมาย หรือว่าให้เขาไปดูเรื่องผลิตภัณฑ์ของคุณแนะนำเป็นอย่างๆนะคะ เพื่อให้ความรู้เขานะคะ ในส่วนของ LINE เนี่ย LINE OA เนี่ยก็คือมันถึงการปิดการขายแล้วอะดึงกลุ่มคนที่สนใจคุณมากที่สุดกลับเข้ามา นี่คือนะคะ LINE Official Account ที่ดีที่สุดนะคะ คือการปิดการขายนะคะ หลังจากนั้นคือตามให้เขากลับมาซื้อซ้ำนะคะ อันนี้คือดีที่สุดนะคะ อันนี้นารีในคลิปนี้นารีพูดนะคะ ในเรื่องของ social marketing ในส่วนที่ทุกคนพอจะเข้าใจได้นะคะ แล้วในคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เราจะมาดูสถิติของคนไทยในการออนไลน์กันนะคะ หากข้อมูลนี้นะคะดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow นะคะ ในโค้ชนารี ปั้นนักขายติดปีกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะ